สวัสดีค่ะ กรมข่าวทหารเรือขอเสนอการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่สำคัญ ดังนี้ เรือยกพลอู่รอย Changbaishan ของกองทัพเรือจีน เข้าจอดที่ฐานทัพเรือเรียม มีรายงานว่าพลเรือตรีชงซีเดชรองผู้บัญชาการและเสนาธิการฐานทัพเรือเรียม และพลตรีแปนโซกฤษวิทยา เจ้ากรมการฝึกกองบัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชา และหัวหน้าคณะทำงานสำหรับการฝึก Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า ได้ให้การต้อนรับเรือยกพลอู่ลอย Changbaishan ไทศูนย์เจ็ดหนึ่งหมายเลขเก้าแปดเก้าที่นำโดยพลเรือตรีหลิวกวงคุณรองเสนาธิการกองบัญชาการยุทธบริเวณภาคใต้กองทัพจีนทั้งนี้เรือยกพลอู่รอย Changbaishan เข้าจอดณท่าเรือหมายเลขหนึ่งฐานทัพเรือเรียมเพื่อนำกำลังพลเข้าร่วมการฝึกร่วมผสม Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า ระหว่างกองทัพกัมพูชาและกองทัพจีนที่จะมีขึ้นระหว่าง สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม หกแปด มีหัวข้อการฝึกคือการปฏิบัติการร่วมในการต่อต้านการก่อการร้ายและการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมาเลเซียพิจารณาจัดหาฐานทัพเรือส่วนหน้าแบบเคลื่อนที่เพื่อใช้แทนฐานทัพเรือในทะเลที่ตั้งอยู่ในน่านน้ำรัฐซาบามีรายงานการเปิดเผยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเลเซียว่ารัฐบาลมาเลเซียกำลังพิจารณาจัดหาฐานทัพเรือส่วนหน้าแบบเคลื่อนที่ที่มีความทันสมัยและสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารได้หลากหลายภารกิจมากขึ้นเพื่อประจำการแทนฐานทัพเรือในทะเลตุนชาลิฟาลอเซียที่ตั้งอยู่ในน่านน้ำรัฐซาบาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการรักษาความมั่นคงทางทะเลบริเวณน่านน้ำฝั่งตะวันออกของรัฐซาบาทั้งนี้รัฐบาลมาเลเซียจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาและตัดสินใจจัดหาให้เหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้เป็นฐานทัพเรือเนื่องจากมาเลเซียยังคงเผชิญสิ่งท้าทายและภัยคุกคามที่ยังคงมีอยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของรัฐซาบาโดยเฉพาะภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายการก่ออาชญากรรมข้ามชาติอาทิการลักพาตัวการทำประมงผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์ ญี่ปุ่นตรวจพบเรือสำรวจและวิจัยทางสมุทรศาสตร์ของจีนบริเวณน่านน้ำหมู่เกาะเซงกากุ มีรายงานว่าหน่วยยามฝั่งญี่ปุ่นเขตพื้นที่ สิบเอ็ด เมืองนาฮะจังหวัดโอกินาวะตรวจพบเรือสำรวจและวิจัยทางสมุทรศาสตร์ของจีนเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นขณะที่เรือสำรวจและวิจัยทางสมุทรศาสตร์ของจีนกำลังหย่อนวัตถุรูปร่างคล้ายท่อลงไปในทะเลบริเวณน่านน้ำในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่นอยู่ห่างไปทางตะวันออกไปจนถึงทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไทโช ประมาณ สองร้อยสามสิบหก กิโลเมตร ซึ่งเป็นเกาะที่ไม่มีคนอาศัย และเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะเซงกากุ จังหวัดโอกินาวะ ในทะเลจีนตะวันออก ทั้งนี้เรือตรวจการของหน่วยยามฝั่งญี่ปุ่น ได้ทำการแจ้งเตือนไปยังเรือสำรวจและวิจัยทางสมุทรศาสตร์ของจีน เนื่องจากการดำเนินกิจกรรมสำรวจและวิจัยทางสมุทรศาสตร์ของเรือลำดังกล่าว ยังไม่ได้มีการขออนุญาตจากญี่ปุ่นล่วงหน้า พร้อมเรียกร้องให้หยุดกิจกรรมดังกล่าวโดยทันที ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ทู ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ